สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน กับพบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องยายดวนชวนกินเที่ยว มื้อนี้ยายดวนเอาสิเอาเรื่องเล่าวแบบ เก่าๆมาเล่าสู่พี่น้องฟัง เรื่องเล่าวเกี่ยวกับผีอำ เสียงโกนพี่น้อง เสียงโกนเสียงโกนผีนี่แหม ผีมันนอนโกนนี่แหมพี่น้อง อันนี้ก็ ยายดวนนี่ ไปถามยายบุญเพ็งมื้อนี้ ยายบุญเพ็งก็คือแม่ยายดวนนี่ล่ะ ยายดวนไปถามแล้วว่าอีแม่ อันเจ้ามีเรื่องเก่าๆเล่าให้ข้อยฟังแหน่ เรื่องแบบเรื่องหยังก็ได้แบบเรื่องผีเรื่องสางจั่งซี้แม่ยายดวนเว้าเนาะ เรื่องเจ้าไปกลก๋อยกลมันเจ้าไปเจอนั่นเจอนี่ มีบ่ แล้วก็เลยว่าให้กูคิดซะก่อนแล้วว่าแล้วก็นั่งคิดมื้อนี้ แล้วก็เลยว่า เออกูคิดพ้อแล้วแล้วว่า สมัยตั้งแต่อั่นเป็นสาวอายุสิบห้าสิบหกปี ไปเสียหญ้าปอแต่กี้สมัยแต่กี้ปลูกปอเดะ ไปเสียหญ้าปอบัดนี้ ก็เลยฮอดห้าโมงสิเที่ยง ก็เลยพากันพัก พักสิไปกินข้าวเที่ยง บัดนี้ เถียงนามันเถียงนาต่ำต่ำบ่มีบันไดเดะ เถียงนานั่นก้าวขึ้นก็ได้น่ะแหม ก้าวขึ้นไปนั่งน่ะแหม ก็มุงด้วยไผ่หญ้า ก็เลยพากันตำบักหุ่งกินข้าว ลวกผักก้านจ่อง ก็ต้มข้าวโพด แล้วว่าบัดนี้กินล่ะก็พากันนอนพักผ่อน นอนพักผ่อนนอนคนละมุมเดะกับพี่สาว แล้วก็นอนอยู่มุมหนึ่งพี่สาวก็นอนอยู่มุมหนึ่ง แล้วนอนไป แล้วได้ยินเสียงอั่น เสียงโกน เสียงคนนอนโกนน่ะแหม ดังอยู่โกกโกกอยู่แหม แล้วก็เลย เราเลยว่าแม่นพี่สาวเลาโกนเลาว่าอีนี่มาโกนคักโกนแหน่แท้นอนโกนเลาว่าจั่งซี้แหม เลาก็เลย ลืมตาขึ้น เห็นเบิดไผ่หญ้าเถียงน่ะแหมมุงเถียงน่ะแหมอากาศ ท้องฟ้าต้นไม้ แต่เลาลุกบ่ได้ ปรากฏว่า คือจั่งเลานอนหันหน้าอั่นไปเบิ่งพี่สาวนี่ล่ะเหลียวไปหาพี่สาวว่า พี่สาวนอนอยู่มุมนั่นแหมว่าเลาโกนบ่นั่นนะ บัดนี้เสียงโกนมันบ่ได้ดังมาจากอั่นจากพี่สาวเลา เสียงนอนโกนน่ะ เสียงนอนโกนอยู่ทางข้างเลาน่ะแหมใกล้ใกล้เลาน่ะแหม เลาสิลุกเลาก็ลุกขึ้นบ่ได้ เลาสิเอาแขนขึ้นจั่งซี้ เลาว่าเนาะ เลาเว้าให้ฟัง เลาก็เอาขึ้นบ่ได้ แต่ว่าตาเลานี่แหมนี่ เลาลืมขึ้นมานี่เห็นเบิด มืนตาน่ะ เห็นทุกอย่าง บัดนี้นอนนี่ ปรากฏว่านอนเสียงตาน้อยเบิ่งพี่สาวจั่งซี้ก็เห็น เห็นพี่สาวน่ะนอน แบบว่าเลานอนเซยเลยนะ เลานอนเลาเมื่อยเลาล้าเลาก็นอนหลับ แต่ว่าเจ้าของนี่ ยังได้ยินเสียงคนโกนอยู่ทางข้างแหม นอนโกนน่ะแหม บัดนี้เลาก็เลยลุกขึ้นก็บ่ได้ โดนเติบพี่น้อง กว่าเลาสิลุกขึ้นได้ ขาเลาไปยัน ขาเลาไปยันใส่กกเสาน่ะแหม เสาเถียงน่ะแหม เลารู้สึกว่ามันเจ็บตีนน่ะแหม เลาก็เลยตัดสินใจกลั้นใจลุกขึ้น ลุกขึ้นมา เลาว่าสิไปปลุกเอื้อยเลาน่ะแหม เลาบัดอยากนอน เลาว่าเลาอยากนอน เลาก็เลยไป อั่น ไปแอ่งน้ำ แต่กี้มีแอ่งน้ำเนาะ แอ่งน้ำ เลาก็เลยไปเอาน้ำฟายหน้าแหม เอาน้ำล้างหน้าให้มันชื่นน่ะแหม มันก็บ่ชื่นพี่น้อง เลาก็มาง่องหัวลงอีก หลับตาลงบัดนี้เสียง เสียงโกน คนนอนโกนน่ะแหม อยู่ทางข้างเลาแหม นอนโกนอยู่ เลาก็อยากลุกขึ้น เลาก็ลุกบ่ได้ เลาก็มืนตาขึ้น เลาก็หันหาเสียงโกนน่ะแหม แต่มันบ่มี มันบ่มีคน แต่มันได้ยินเสียงโกนน่ะแหม ลุกจั่งใดก็ลุกบ่ขึ้น แต่ว่าหน่วยตานี่มืนขึ้นเห็นเบิด แต่เลาลุกบ่ขึ้น เลาก็นอนเบิ่ง อั่น ไพหญ้ามุงเถียงน่ะแหม เลานอนเบิ่ง เลาเบิ่งนอนเบิ่งเฉยเฉยพี่น้อง แต่ลุกบ่ได้ ปรากฏว่าเลาคือจั่งเลานบมือเลาว่า เลาเอามือมานบใส่กัน แล้วก็ท่องนะโม นะโมสามจบ นะโมสามจบก็ลุกบ่ได้ ลุกบ่ขึ้น เลาเว้านั่น แต่ว่าหน่วยตานี่หันไปหยังเห็นเบิด บัดนี้ก็เลยตัดสินใจอีก เอามือมานบใส่กัน ก็นะ ก็เลยนะโม นะโมสามจบ เลาก็เลยคิด คิดคำพ่อกับแม่เลาเว้าแหม อั่น คันนะโมสามจบล่ะ คันยังบ่มีอิหยัง อั่น ลุกบ่ได้ก็ให้ว่า เลาให้บอกว่าให้ว่า สีสีสิทธินาราคะนาราโหตุ อิมัสมิงมาคาพุเจ้า พระเจ้าสร้างมาให้มันคาอิมัสมิง เลาว่า เลาก็เว้าสามจบเดะ เลาก็เว้าอีก สีสีสิทธินาราคะนาราโหตุ อิมัสมิงมาคาพระเจ้าสร้างมาให้มันคาอิมัสมิง เลาว่า พอแต่เลาจม อั่น เลาบทท่องบทสามบทนี่แหม เลาว่า เลาลุกขึ้นมาบัดนี้ ลุกขึ้นมาได้ ไปเอาน้ำฟายล้างหน้า บัดนี้ล้างหน้าบัดนี้เลาบ่ลุ เลาบ่นอนเดะ อยากนอนเลาก็บ่ เลาก็บ่นอน เลามึนตาขึ้น เลาก็ฟ้าวไปปลุกเอื้อยเลา ปลุกพี่สาวนั่นแหม เฮ้ย มึงได้นอน มึงนอนอยู่นี่มึงได้นอนโกนบ่ บัดนี้ผู้เอื้อยก็เลยว่า เอ้า กูก็บ่รู้ล่ะเนาะกูนอน แล้วมึงได้ยินเสียงคนนอนโกนบ่ บ่ ผู้เอื้อยว่า พี่สาวแหมว่า เฮ้ย ผีอำกู ผีนอนโกนอยู่ทางข้างกูแหน่ กูลุกก็บ่ได้ อีแม่เลาว่า เว้านำพี่สาวเนาะ อำกูตั้งสองเทื่อเลาว่า เทื่อแรกกูลุกขึ้นมาแล้วกูก็ไปนอนอีก เกือบว่ากูตายเลาว่า นอนลุกก็บ่ได้ เลาเว้าให้เอื้อยเลาฟังเนาะ บัดนี้เอื้อยก็เลยว่า มึงนอนนี่ กูว่ามึงนอนตรงคือเดะ นอนตรงคือเถียงแหมพี่น้อง อีแม่เลาว่าเลานอน เลานอนอยู่ตรงคือ คือเถียงเลยน่ะแหม กลางคือเถียงแหม ข้างบนมันสิเป็นไม้คือน่ะแหม บัดนี้พี่สาวก็เลยว่า จั่งว่าผีอำมึง เพิ่นบ่ให้นอน อั่น ใต้คือใต้ขางเรือน ใต้ขางเถียง เพิ่นบ่ให้นอนตรงว่าซั้น อีแม่เลาเล่าให้ฟังเนาะ อีแม่เลาก็บ่รู้จัก เลาเป็นเด็กน้อย เลาเป็นสาวส่ำน้อยเนาะ แต่ว่าพี่สาวเลาเกิดก่อน พี่สาวเลาก็รู้แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะ เลาก็เลยจำไว้ตั้งแต่มื้อนั้นมา เลาจะบ่นอนตรงคือเรือน คือเถียงนา เลาจะบ่นอนตรงเลยเดะเลาเว้า ยายดวนก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟัง ว่าการที่เรานอน อั่น ตรงคือเรือนคือบ้านน่ะ คือเถียงไร่เถียงนาน่ะ มันบ่ดีเด้อพี่น้อง อีแม่เลาเล่าให้ยายดวนฟัง ยายดวนก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟัง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เราจั่งเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ยายดวนขอลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ